โอเคครับผมทุกคนต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอด 1.17 กันอีกแล้ว นี่ทำได้แหละคือผมได้ทำทางข้ามไว้แล้วนะ ส่วนตอนนี้คือฟาร์มหินข้างหลังก็คือฟาร์มสัตว์แหละแกะยังมีแค่แกะกับวัวอยู่ โอ้โหกินหญ้าซะเยอะเลยนะพวกนี้ นี่ทุกคน นี่ทางลงเหมือง คือตอนแรกเว้ย ระหว่างผมขุดใช่ไหมผมได้ยินเสียงพวกถ้ำเว้ย เอ้ยไม่ใช่เสียงถ้ำสิเสียงแมงมุมอะเสียงถ้ำด้วยแหละ แล้วผมก็เจอเหล็กอยู่ตรงนี้พอผมขุดไป ดีแหละมันคือเหมืองทุกคนเดี๋ยวมันมีทางขึ้นอีกนี่ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ผมก็ได้ติดท็อตเป็นบางจุด ไปเดี๋ยววันนี้เราไปคราฟท็อตแล้วมาสำรวจกัน อันนี้คือ เนี่ยตอนแรกผมว่าจะขุดตั้งแต่ตรงเนี้ยยัน Y5 เลย ไปจะขึ้นกันก่อน คือ ไอ้นะผมเสีย pickaxe ไปเยอะมากไอ้ตรงไหนที่เป็นแร่ตามทางเงี้ยผมจะไม่ขุดนะ โอเคไหนดูซิฟาร์มข้าวผมก็ทำแล้วฟาร์มต้นไม้ก็ ทำแล้ว <laughs> นี่คือเรายังไม่เริ่มลงเหมืองหาเพชรเลยนะเนี่ยสักครั้งนึง ถ่าน เนี่ยถ่าน เดี๋ยว ฮะ เอาเดี๋ยว ถ่านมีแค่เนี้ย โอเคทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราได้หรือตามองไม่เห็นเองนะ กล่องเล็กเปล่า ไม่มีนะ โอเคผมว่าถ่านเราไม่เหลือแล้ว เอ๊หรือเปล่ากล่องเรามีตั้งเยอะ โอเคทุกคนถ่านมันหมดแล้ว เหลือพี่กักที่เหลือผมไปไหนมึงเนี่ย ของหายเยอะจังเลย ไหนดูสิเอารวบรวมพี่แกก่อน ฮะ โอ้โห ต้องหาเหล็กเพิ่มซะด้วยแล้วมั้งนี่ โอเคทุกคนเราต้องหาเหล็กเพิ่ม ไอ้ของมันอยู่กล่องข้างล่างแล้วผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวไปดูกัน เพราะว่าข้างล่างผมก็มีกล่อง แต่หนึ่งผมลืมอาหาร ที่บ้านเรามีไหมเนี่ย กรรไกรเก็บไปก่อน โอเค ไหน ดูสิ เหมือนจะไม่มีเนอะงั้นเราเอาบล็อกข้าวมาคราฟก็ได้ เพราะว่า เรามีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าฟาร์มข้าวเรามีแล้วเนอะแล้วก็ครับ ปิดขนม เอาขนมปังมาแค่นี้พอ สาหร่ายผมยังไม่ได้ทำเลย ฟาร์มอ่ะ ก็ไม่รู้จะเอาบล็อกข้าวมาทำไมไป เก็บไว้ อาหารหมดเมื่อไหร่ค่อยขึ้นมาเอา อันนี้ก็ คือผมยังปลูกแค่ข้าวกับไอ้อะไรนะ มันฝรั่ง จิ๊บ เดี๋ยว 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 โอ้โห พี่ยักษ์อยู่นี่เอง เด็กอยู่นี่เดี๋ยวค่อยไปเผา โอเค เดี๋ยวดูซิ เหล็กก็มีอยู่นะ ไป เดี๋ยวสำรวจตรงนี้กันก่อน โอ้โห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 เกือบละ เลเวลมาหน่อย ชุดเกราะแล้วก็เต็มเซตแล้วล่ะ ทางไหนก่อน นี่แล้วกัน หัวติด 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 เฮ้ย เสียงอะไร ตรงนี้มีลาพีส เดี๋ยวเดินไปเดินมาผมหลงแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวผมขอจดพิกัดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน สักครู่ เดี๋ยวค่อยจด เอานี้ก่อน ติดไป เจ้าลาพีส นี่เราจะไปจดพิกัดตรงนี้ เราจะได้จำนี่ด้วย แป๊บนึงนะ ไม่ต้องจดก็ได้หรอก เดี๋ยวเรา หาเดินทางกลับไปเอง โอ้โห เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนเห็น ใช่ไหม โอ้ ว่าละ ลูกซอมบี้ขี่ โอ้ แล้วข้างล่าง มันมุมถ้ำปะน่ะ โอ้ย อันตราย โอ้ย อันตราย อันตราย ไปนั้นละ โอ้ย ไม่อยากยุ่งกับแมงมุมถ้ำอ่ะ มันติดพิษ โอ้ยตาย ตายไปดิ มันไม่ถึงตายหรอกทุกคน พิษมันอะ โอ้ย โอ้โห นี่ก็ เดี๋ยวค่อยมาทำประตูนรกตรงนี้แหละ นี่เรามีแล้วจำไม่ได้ โอ้ ไม่กล้าวางท็อตเลย กลัววางแล้วแบบกลัวร่วง เฮ้ย เฮ้ย เดมอน มุมนี้แหละตีถึง เอาลูกซอม ต้องตีลูกซอมบี้ก่อน โอเค โอเค ไหน ไหน มีตรงไหนอีก มีเดมอน โอ้โห วางในแหลกแน่ สวัสดีเดมอน กี่เม็ดว่ามา โอเค 2 เม็ด ไม่เป็นไร เรายังทำเทียนชาร์จก่อนก็ได้ โอ้ อาสุ่มนะ นั่นแหละ นั่นแหละ เว้ย เกือบ เกือบ เกือบข้างล่าง โอ้โห ผมว่านะ ปล่อยเหล็กไปดีกว่า ปล่อยเหล็กกัน ปล่อยเหล็กมันไปดีกว่า แต่ตรงนี้ทำไมออกไม่ได้อะ โอ้โห โอ้ย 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 ตียากอะตัวมันเล็ก เพชรเหมือนจะเกิดที่ Y13 นะตรงเนี้ย ใช่ไหม เออ น่าใช่แหละ ไปงั้นเราไปทาง เอ้า ยังมีโกสปอนอีกเหรอ ทำไมมันเกิดกันรัวจัง ผมว่าน่าจะมีอะไรงั้น เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแมงมุมถ้ำอ่ะ อันตราย ผมจะขอไม่ยุ่งกับพวกมันแล้วกันนะ เพราะว่าพวกนี้มันแบบ มันโหด อะไรเนี่ย แป๊บๆ ทอดจะหมดละ เออ ตะงี้สิเจอทาน แต่ไม้ไม่ได้เอามานี่ ทำไมเจอน้อยจัง โว้ โอ้ บนเจอน้อยเจอเยอะเลยฐาน เอ้ย ใครบอกไม่ได้เอามา ใช่เนาะ ใครบอกไม่ได้เอามา นี่เลย คนถ้ำเนี่ย เขาหาตามอย่างงี้งี้ ไปครับ ผมลืมไปว่า เอ้ย นี่มันเป็นเหมืองรถไฟ โอเค มา ตอนนี้ทอดพร้อมแล้ว แต่เก็บถ่านไว้เพิ่มสักหน่อยก็ดีเหมือนกัน ต่อกลับคืน ไป ขุดถ่าน โอเค ถ่านก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวติดท็อตก่อน รู้สึกมันมืด ตอนแรกก็ไม่ได้กะว่าจะลงมาหาเพชรนะ แต่มาเจออันนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้ว โอเค โห อันตรายมากทาง เฮ้ย ฐานเหล็ก โอเค เดี๋ยว อุดลาวาก่อน โอ้ เป็นห้องแค่นี้เอง ไปเก็บกันก่อน โอ้โอ้ จอ เฮ้ย เหมือนข้างบนจะมีทางนะทุกคน ไปทางข้างบน ไปสำรวจข้างบน ไหนดูซิ นี่ปะ ลาวาที่ไหลลงไปข้างล่าง เออ น่าจะใช่แล้ว แต่เราก็แบบไม่ควรติดท็อต แบบมั่วซั่วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหาทางกลับบ้านไปเจอ ดีนะเรามีกาเวล โอเค โอ้โอ้โอ้ติด เดี๋ยวดูสิ โอ้เดี๋ยว มาทางนี้ ถ้าข้างล่างน่าจะมี โอเค ไม่มี ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอขุดเหล็กก่อนแล้วกัน เยอะดีตรงนี้ ไหนดูสิ แหมยิ่งขุดยิ่งเจอทางแฮะ เจอท้องด้วย โอเค เก็บ เดี๋ยวเราไปข้างล่างก็ได้ แล้วก็ปึ๊บ นี่ มันก็ไม่ได้ไกลจากกันนี่ ก็สบายอยู่รอบนี้ copper เดี๋ยวค่อยเอาไปแล้วกัน เดี๋ยวตอนผมจะล่า NPC มาเมื่อไหร่ค่อยมาเอาหลังรถไฟ ติดจังเลย ล่าสุด เดี๋ยว โอเค แล้วก็แค่กลับทางนี้ แล้วก็เดินมาทางนี้ โอเค ทางนี้ไม่มีอะไร เฮ้ย มีกล่องรถไฟฮะ มีเหล็ก มีทอง เนี่ย มีเบอร์รี่ แล้วก็มีท็อตเพิ่มให้ แล้ว โอ้ name tag โอเค เก็บหมดเลย ยกเว้นหลังรถไฟ เอ้ย เก็บมา เก็บไว้เผื่อ เก็บไว้เผื่อ เพราะว่าเดี๋ยวเรา ยังไงเราก็ต้องใช้ล่า NPC อยู่แล้ว แค่ตอนนี้บล็อกเราแบบของมันไม่พอมาบล็อก เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ นี่ถ้ำ แหมวิ่งใส่เลยนะ วิ่งใส่เลยนะ แค่นั้นแหละแมงมุมอ่ะ โหมาเป็นบ่อใหญ่เลย ต้องเดินระวังหน่อยละแถวๆนี้ โอ้โห มา เอาทีเดียวเลยเหรอ ไหนดูซิ โอเค กดไม่ร่วง ตัวนี้ก็มีเหล็กเล็กน้อย แต่ผมว่าเดี๋ยวเราจะพอจากตรงนี้แล้วก็กลับไปเข้าเหมืองของเราเหมือนเดิม ขอเดินสำรวจ นิดหน่อยก่อน ตันเหรอ โอเค ทางตันไปกลับ รางรถไฟนี้มาทำไมเนี่ย ไม่ใช้ เฮ้ย มีทองด้วยแฮะ เฮ้ย เดี๋ยวได้แล้ว แม่ <laughs> เดินมาลืมทองกูกำ โอเค มี2ก้อน เดี๋ยวเดิน ผมขอปิดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไม่งั้นแบบเดินหลงๆล่วงไปเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยชน จำได้ว่าเราต้องมาทางนี้ นี่ทางนี้ยัง ทางนี้ยัง เอ้า มีอีกเหรอ โอ้โห งั้นไปทางนี้ก่อน ไปทางนี้ก่อน โอ้ย เนี่ยผมไม่ค่อยชอบน้ำที่เหมืองอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูทีหลัง ตอนนี้เราก็ ทางนี้ก่อน ข้างหน้าดูสว่างเลย โอเค เหมือนจะหมดแล้วนะ โอเค ตอนนี้ redstone ก็อู้มี lapis อีกแล้ว เดี๋ยวเราขุด เดี๋ยวเราขุด ตอนนี้ก็เหมือนเดิมเชื่อมกับถ้ำ โอเค ขุด ได้เวลาขุด นี่ ตัวนี้ lapis เอ้ย ไม่ใช่ lapis เอ้ย redstone เยอะ เดี๋ยวผมว่าถ้าขุด redstone หมดนี่ต้องมืดแน่เลย ขอปักท็อตก่อน เฮ้ย มีอันนี้ด้วย เก็บก่อน เก็บก่อน โว้ว เก็บนี้ก่อน เก็บนี้ก่อน จะไปทำฟาร์ม พอดีเลยเนี่ย เราต้องใช้ redstone อยู่พอดี redstone เหล็กกับไม้ แล้วก็หินด้วยที่เราต้องใช้ในการทำฟาร์ม แต่ยังไงเราก็ต้องไป Nether ด้วย เพราะเราต้องใช้ไอ้ ควอต จะไปทำ observer ไป กลับขึ้นก่อน โอ้ย ไม่ได้จะวางบล็อก โอ้หัวติดอีก แต่มันก็มีหลายทางที่เรายังไม่ได้สำรวจ อ้าว ได้2ท่อน โอเค ติดได้แค่นี้แหละ เฮ้ย เดี๋ยวได้แล้วก่อน ไปดูก่อนของอ่ะ เดี๋ยวไปนึงนะ ขอดูข้างหน้าก่อน เหมือนเหมืองนี้ เหมือนรางรถไฟนี้จะเชื่อมกับถ้ำส่วนใหญ่นะ โอเค มีเบอร์รี่เพิ่มให้เรา แล้วก็ โอ๊ย อ๋อ แมงมุมปกติ ไปดูซิ เป็นหนังสืออะไร 3 2 1 sharpness โอ้ sharpness เลยเหรอ ไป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  ต่อหน้า เมื่อกี้มันเห็นรถไฟ อ๋อ มันย้อน โอเค โอเค ได้อยู่ ไม่ เราจะกลับกันละ เดี๋ยวเราขุดเหล็กตัวนี้แล้วเราก็กลับกัน เดี๋ยว เดินผิดทาง เดี๋ยวผมวิ่งเลยแล้วกัน ตอนนี้ยัง เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวผมสำรวจนอกรอบแล้วกันเมืองเนี้ย ลืมขุดเหล็กได้ยังไงเนี่ย แต่นี้ที่ผมไม่ลงไปไม่ใช่หรอกนะ มันมีเสียงลาวาอยู่ เนี่ย มีถ่านด้วยนะ ถ้าขุดบล็อกนี้ไม่มีก็โอเคลง โอเค เคลียร์ ไป ตรงนี้งั้นก็แสดงว่าเรามาจากทางนี้ ใช่ เรามาจากทางนี้ เดี๋ยวต่อทางขึ้น เว้ย มาไงเนี่ย โอเค เหมือนแบบพื้นที่โล่งๆเงี้ย พวกสลามมันจะเกิดนะ ถ้าจำไม่ผิด หมดยัง เดี๋ยวผมขอดูก่อน ข้างบนป้าที่มีกูสปอน ไม่รู้ว่าต้องขึ้นไปดู นั่นไงว่าละ เดี๋ยวเคลียร์ก่อน โหขุดยากอย่างกูตัว โอ้ไปขุดโดนใยบางมุม โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่อยากแลกกับมันเยอะมันตีมันไม่ได้ตีแรงหรอก เออเออเออโอ้ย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 โดนอีกละโอ้ย ไป ขึ้นดีกว่า เดี๋ยวตายเอา เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันแวะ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 กิน โอ้ยนี่ก็เจ็บจังเลย ลงทางนี้เลยลงทางนี้เลยจำได้ อย่าลงทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมหลง คือทางมันแยกเยอะผมหลงบ่อยในส่วนใหญ่น่าจะหลงในพวกเหมืองอย่างเงี้ย ขอขุดเหล็กก่อนแล้วกัน โอ้โห เหล็กทองเยอะหน้าตาล่อใจมาก โอ้ เฮ้ยเหล็กก็เยอะอยู่นะเหมืองนี้เดี๋ยว มาเดี๋ยวผมฟาร์มรอบๆแล้วกันในพวกเหล็กพวกถ่านเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ถ่านบ้านเราก็ หายสูญหายเลยแหละ โอ้เดี๋ยวนะทุบตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไม่งั้นมันจะขัดเราตอนเราขึ้น ทางนี้ปะ เออนี่ไงเห็นไหมเจอแล้วเนี่ย ไปรวบรวมเหล็ก เหล็กเอามา เดสโตนก็เอามา เหมือนจะมืดงั้นนอนก่อน คือถ้าเป็นโหมด hard ก็คือโหมดยากพวกซอมบี้มันจะตี มันจะสามารถพังประตูได้เหมือนครั้งที่แล้ว part ที่แล้ว หินตอนนี้แบบระหว่างทางคุณนี่คือแบบหินเยอะจนแบบขี้เกียจขุดไปแล้วอะ ไหนดูสิ มีอะไรไหม ไปรวบรวมเหล็ก โว้กองกว่าเลยเหรอ ไดมอนด์เก็บไว้นี่แหละ แล้วก็อันนี้ไว้นี่ เดี๋ยวเผาเหล็กค้างไว้แล้วกันนะ ใส่กล่องเดียวกัน โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวถังน้ำไปเอามาจากไหนเนี่ยจำไม่ได้ละ วันนี้ก็ถือว่าของเราก็ได้มาเยอะใช้ได้เลยนะเนี่ย ก็เดี๋ยวนะ อ๋อไม่มีอะไร โอ้ คิดว่ามี เดี๋ยวปลูกใหม่ก่อน ก็ปลูกตัวนี้ โอเค ผมจะปลูกแค่ถึงนี้พอนะ ส่วนที่เหลือข้าวก็จะแบบปลูกจนถึงฝั่งนี้ โอเคไหม มันจะได้เท่ากัน ไป ไหนข้าวไหนโตแล้ว โอเค เราก็ยังปลูกได้แค่นี้อยู่นะ โอเคครับผมทุกคน คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะ มีอะไรถามก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะ โอเคไหม ส่วนเรื่อง part หน้านี่เดี๋ยว ทำไงดี หาเพชรต่อไหม หรือเราจะแบบเอาชาวบ้านมารวมไว้ที่เดียวกันก่อน เดี๋ยวผมไปคิดนอกรอบนะ แต่คลิปนี้ บ๊ายบายทุกคน